โอ้ยทำยังไงพลังก็ไม่ทันเขาสักที มันถึงเวลาแล้วสินะ ที่เราต้องทำการเติมในวันนี้นะครับ ผมมีร้านเติมเกมมาแนะนำนะครับผมนั่นก็คือร้านเติมเกม OverTopup ร้านเติมเกม ราคาถูกสะดวกปลอดภัย และจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมายสำหรับใครที่อยากเติมนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจเติมเกมไว้ใต้คลิปเลยนะครับ
เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม BLEACH เทพมรณะชีวิตนิรันดร์กับผม Zakkanis กันอีกเช่นเคยนะฮะ ใน part นี้นะครับผมก็จะมาแนะนำการเล่นของแต่ละวันสำหรับสายฟรีที่กำลังจะดองหยกนะครับว่า หนึ่ง วันนะของเราเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างและอะไรที่เราควรข้ามไปบ้างนะครับ ซึ่งบอกไปก่อนเลยมันอาจจะอาจจะขัดใจเราในช่วงต้นๆหน่อยเนาะแต่เพื่อที่จะได้ตัวละครที่ดีและอยู่กับเราไปนานๆหนึ่งเดือนนี้อาจจะต้องทำแบบนี้กันไปเรื่อยๆนะครับผมอันดับแรกนะครับผมก็คือการซื้อข้าวปั้นนะฮะการซื้อข้าวปั้นนะครับสำหรับสายฟรีหรือว่าสายไหนก็ตามครับเวลาเราต้องการประหยัดหยกนะเราก็ต้องซื้อข้าวปั้นไปจะเห็นมูลค่าข้าวปั้นตรงนี้ใช่ไหมครับให้เราซื้อไปได้เรื่อยๆครับแต่ถ้าเมื่อข้าวปั้นถึง สี่สิบ หรือว่าถึง แปดสิบ นะสำหรับบางคนอาจจะแบบ แปดสิบ อาจจะซื้อต่อแต่ถ้าต้องการดองนะครับเมื่อถึง แปดสิบ หยกเมื่อไหร่ให้ทุกคนหยุดนะ เราจะใช้หยกให้น้อยกว่าได้รับหยกนั่นเองนะครับซื้อประมาณนี้นะครับเลเวลอาจจะช้าหน่อยในช่วงแรกแต่รับรองดองหยกทันแน่นอนครับดีไม่ดีเราอาจจะได้ทั้งสองตัวเลยนะทั้งชุนซุยแล้วก็ปู่ยามาโมโตะนั่นเอง ก็ซื้อประมาณนี้ครับที่เหลือก็ปล่อยเข้าไปนะฮะส่วนโกก็ ซื้อฟรีไปครับ แหมมันก็สามารถซื้อฟรีได้นะเราก็ซื้อไปใครจะซื้อก็ได้หรือว่าไม่ซื้อก็ได้นะครับตรงนี้เราก็ไม่ฟริกเนาะ แต่ถ้าข้ามได้ก็โอเคครับเราก็ประหยัดหยกไป ยี่สิบห้า หยกเลยทีเดียวนะครับ จากนั้นครับมันมี quest อะไรให้เรารับ หรือเราทำนะครับรับปกติเลยเราก็จะเล่นเกมแบบปกติของเราเลยนะอ่าตอนนี้ผมเลเวล สี่สิบแปด กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ โอ้ได้โซซ้ำมานะครับ จากนั้นก็ผจญภัยปกติครับตรงนี้นี่มีอะไรก็ปล่อยปกติไปนะฮะ ของรางวัล arena ครับรับเพิ่มนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่เราจะได้รับหยกนั่นเองนะครับอันนี้เป็นของหน่วยนั้น แหมของหน่วยนะของหน่วย รับไปครับของหน่วย arena ก็จะมีนะครับจะเป็นช่วงดึกๆเนาะจะได้กลับมาด้วยนะครับแล้วก็รับไปครับอะไรรับได้ก็รับไปนะครับและอย่างหนึ่งครับในหนึ่งวันนะครับเราต้องหาหยกให้ได้มากขึ้นนะฮะอย่าไป fix ว่าเราต้องหาหยกได้ประมาณ สองร้อย สามร้อย สี่ร้อยเนี่ยพยายามหาให้ได้เยอะที่สุดที่จะทำได้นะครับหลักๆแล้วนะครับช่วงแรกนะครับเราจะได้หยกจากการทำ quest รายวันนะครับ เราก็ทำ quest รายวันไปปกติครับเราก็สามารถได้รับหยกไปนะฮะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยพี่แล้วผมจะรู้ได้ไงว่าหนึ่งวันผมใช้หยกไปเท่าไหร่แล้วนะนี่นะครับเลื่อนลงมาข้างล่างตรงนี้นะ นี่จะมีระบุบอกนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นการใช้หยกสะสม สามร้อย หยกเนาะ และนี่ก็จะเป็นการใช้หยกสะสม แปดร้อยแปดสิบ หยก ถ้าอยากรู้ว่าเราใช้หยกไปเท่าไหร่นี่เราก็ดูได้นะครับ เห็นไหมก็จะระบุบอก วันนี้ผมใช้หยกไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หยกแล้วนะครับ อ่า แล้วก็รับไปนะครับ อันไหนรับได้รับ และอย่างหนึ่งครับ ช่วงแรกนะครับ ถ้าเราประหยัดหน่อยเนาะ เราก็จะมีหยกได้จากการเดิน quest หลักค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยนะครับ ถ้าใครเก็บแล้วไม่ได้ใช้จริงๆนะฮะ จนถึงตอนนี้อาจจะมีถึงประมาณ หมื่นสาม หมื่นสี่ แล้วนะ ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับ ทำ quest ได้ อันไหนทำได้ทำเลยนะครับ เห็นไหมมี quest อะไรแบบว่า แชร์ตัวละคร เอส เอส อาร์ สามครั้ง อ่า ถ้าเราได้ตัวละครนั้นเราก็กดแชร์ไปครับ ครบ สาม ครั้งเราก็ได้รับ หยกไปนะฮะ นี่ก็จะมี quest ง่ายๆให้เราทำอยู่นะครับผม quest เติบโตอะไรเนี่ย ถ้าเราทำเสร็จแล้วก็โอเคไปนะครับ แล้วก็ถ้าใครมีการเดินบทต่างๆ ก็เดินไปเลยครับ นี่เดินเรื่อยๆไปปกติครับ เราก็จะได้ของรางวัลแล้วได้หยกด้วยนะ ในหน้าต่างของด่านเนาะจะเป็นกล่องต่างๆนะครับ จะเป็นกล่องจากพวกนี้นั่นเอง เราก็ได้รับไป แล้วก็ของ Elite เช่นเดียวกันนะครับ เมื่อเราสะสมดาวไปเราก็จะได้รับหยกเพิ่มตามระดับไปเนาะ อ่า ยิ่งดาวเยอะเราก็ได้รับไปนะครับผม จากนั้นก็หาดูนะครับว่ามีอะไรรับได้นะครับ แหม กิจกรรมนู่นนี่นั่นก็จะมีของแจกปกติครับ พยายามหาหยกให้ได้เยอะขึ้นทุกวันทุกวันครับ ถ้าต้องการใช้เพิ่มเราก็ต้องหาให้มันเยอะกว่าที่เราได้ปกติเนาะ อันนี้ผมก็รับไปเลยนะครับ นี่ตรงนี้ก็รับฟรีนะครับ ยี่สิบ หยกนั่นเอง ส่วนรายสัปดาห์ของผม อ่า ได้แล้วนะครับ รายสัปดาห์ก็กดรับไปนะครับ รายเดือนยังไม่ถึงเดือนนะฮะ ก็ยังรับไม่ได้นะครับ จากนั้นเราก็ลง arena ปกติครับ การลง arena นี้คือเราจะลงแค่วันละ ห้า รอบที่เป็นรอบฟรีเท่านั้นนะ ไม่ลงเกินนี้นะครับผม เล่นปกติแต่เราไม่ลงเกิน อ่า ท้าทายต่อสู้ปกติครับ จะลงแค่ ห้า รอบเท่านั้นนะครับผม สำหรับ arena นะ เพราะว่าถ้าเราลง สิบ รอบเราก็ต้องซื้อเพิ่มอีกตั้ง สามร้อยหกสิบ หยกนะ เราก็เสียหยกเพิ่มต่อวันอีกนะฮะ จากที่เราจะแบบว่าเออได้มาพันหยกเต็มๆอย่างเงี้ย เราก็ต้องเสียการซื้อตั๋ว arena ก็บางอย่างเราก็ต้องแบบยอมแบบเออยอมเสียหน่อยนะ เพื่อที่จะ สะสมหยกให้มันเร็วขึ้นนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาแนวทางในการสะสมนั่นเอง ตรงนี้เราก็กดเคลียร์ไปเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาทำเลยนะฮะ กดท้าทายไปเลยปกติเลยนะครับ ลงให้ครบห้ารอบนะ ก็สมมุติเราลงครบห้ารอบเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เราก็รับรางวัลปกติอะไรของเราเลยครับ จากนั้นจะเป็นโซนในการหาเพชรเพิ่มนะครับ แต่หลายคนอาจจะหาเพชรจากการดอง ไอศครีมตรงนี้นะครับ นี่สามารถดองเพื่อเอาหยกได้นะครับ ก็หนึ่งชิ้นก็มีมูลค่าหนึ่งร้อยหยกอย่างที่ผมบอกไปนะครับ แต่ถ้าตรงนี้มันรอนานนะ ได้ตรงนี้เยอะละอ่ะ แล้วเราเอาส่วนอื่นต่อกันนั้น ก็คือการที่เราลงท้าทายนะ แล้วก็ไปที่ท้าทายขีดจำกัดนะครับผม ซึ่งบอกได้เลยว่าส่วนนี้เป็นอะไรที่ได้หยกค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับ เห็นไหม ถ้าผมผ่านด่านชั้นที่ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า แปดสิบ แปดสิบห้า อย่างเงี้ย เราจะได้ชั้นละ สามร้อย หยกกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็จะมีหิน อาวุธวิญญาณนะครับ แล้วก็หินวิญญาณด้วยนะครับ ให้เราก็ทำการลงปกติเลยครับ แต่มันก็จะออกออกแนวที่ค่อนข้างยากนะ ก็คือว่าแบบต้องจัดทีมแก้ทางนู่นนี่นั่นนะครับ ต้องระวังอีกฝ่าย โอ้โห อาจจะยากหน่อยนะ แต่ก็สนุกดีนะครับ ก็จะเน้นเป็นสายมังกรฟ้าทั้งหมดนะ เพื่อที่จะมัน damage แรงๆหน่อย เปิดมาเราต้องเคลียร์ให้ได้มากที่สุดนะ โจมตีไปเลยครับผม นี่ติดกลหน สบายละ อ้าว ลุ้นใบครับ ลุ้นใบ มีใบกี่ตัว มีใบกี่ตัว ติดใบ โอ้ จินตะเราติดใบ สวย จากนั้นเราก็ตัด ulti แถวอื่นได้เลยนะครับ เพราะจินตะเราติดใบจะไม่ใช้ ulti แน่นอนนะครับ นี่ โอ้โห อย่างเจาะเลย นึกว่ามีเจาะเกาะ แล้วก็ตีป้าโอโนฮานะของเรานะ อือหือ อย่าถึกไปสิครับ นี่ critical แตก ก็จะมีตัว ulti แค่ตัวเดียวนะ ต่อไปก็จะเป็นตัวตีธรรมดากันแล้ว นี่ critical โหยอืม ครึ่งหลอด อืม นี่ นี่ เป็นไงล่ะ โอ้โห โดนชำระล้างพอดี อ่ะ เราเอาตัวใกล้ตายก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้ชาร์จเกจ ulti ให้ตัวละครตัวอื่นของเราด้วย นี่ ปุ๊บ อืม ชาร์จให้ เกมบาจินะครับ โอ้โห ใกล้จะได้แล้วนะเนี่ย เราเอาตัวที่ใกล้ตายชัวร์ๆดีกว่า ไม่เรียบร้อย จากนั้นตีตัวหน้าครับ ปึ้ง นี่ครึ่งหลอดไปดี เฮ้ย โห critical แตก นี่ตัวประกอบหัวโซ่มันตีไปแล้ว ทำไมรุนแรงจังเลยทีมนี้ ทีมตัวประกอบนี้รุนแรงมากเลย ตอนนี้ตัวละครเราเหลือน้อยกว่าเขานะครับ เราต้องอย่าประมาทเด็ดขาด โหติดบล็อก เราน่าจะจัดการได้อยู่นะ จากนั้นเราก็หยุดก่อน เออเราจะไปจัดการเจ้าตัวประกอบหัวส้มแล้วก่อน ใกล้ตายแล้ว เอาตัวที่ใกล้ตายก่อน เพื่อความชัวร์ โอ้โห ไม่ตาย เรียบร้อย อือหือ เรียบร้อยนะครับ ตายแล้ว จากนั้นเราก็อันติใส่ผมแดงตัวป่วนของทุกคนนะครับ ในช่วงการลงชั้น แหมจัดทุกอย่างเพื่อเธอนะ นี่เรียบร้อย critical แตก นี่นะครับผมพอเราลงจบแต่ละชั้นนะ บางชั้นก็จะได้แบบ ยี่สิบ ใช่ป่ะ แต่ถ้าเป็นชั้นใหญ่ๆ เช่นแบบอย่างที่บอกไป เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า แปดสิบ หรือว่าร้อยต่างๆเนี่ย หลักที่เป็นหลักสิบนะ นี่ก็จะมีอย่างนี้เลยนะครับผม ครั้งละ สามร้อย หนึ่งร้อย หรือว่า สองร้อย ก็ได้ครับ ขึ้นอยู่ว่าเราไปได้สูงแค่ไหนนะ ยิ่งแต่ไปสูงๆนิ่ง ยิ่งได้เยอะนะครับ แล้วก็รับรางวัลไปเลย ก็พยายามหาหยกจากโซนนี้ครับ หลายๆคนก็อาจจะวุ่นวายกับโซนนี้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับ ก็ผมก็วุ่นวายกับตรงนี้แหละ วันละหนึ่ง หนึ่งวันก็หลายชั่วโมงนะ สามสี่ ชั่วโมงเลย ถ้าเป็นชั้นที่ผ่านยากๆ ไล่ผ่านไปเรื่อยๆนะครับผม ก็จะลงต่อไปเรื่อยๆนะ ไปให้ไกลที่สุดเนาะ หลายๆคนก็แบบ รอชั้นที่แปดสิบไอ้ร้อยแปดสิบบ้างสองร้อยสิบบ้างว่าเอ้ยผ่านยังไงดีอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมตามไปนะครับพยายามเร่งอยู่นะแล้วก็พวกเซเลเทียอะไรปกติครับพยายามอย่าใช้หยกเยอะนะ นี่ก็จะหาเพิ่มอย่างนี้เนาะแล้วก็เซิร์ฟไหนที่มีคนที่เป็นอันดับหนึ่งอะไรเงี้ย จะมีข้อดีของเราคือเราสามารถได้รับหยกตรงนี้เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับยิ่งไปชั้นสูงๆเมื่อไหร่เนี่ยโหคนที่อยู่ล่างๆนี่สบายนะครับ ได้รับหยกฟรีสบายนะ ก็พยายามให้ได้ประมาณนี้นะครับผมสำหรับสายฟรีอาจจะออกขัดจงขัดใจหน่อยนะแต่ถ้าใครแบบรู้สึกว่าเห็นหยกแล้วอยากสุ่มนะแนะนำออกเกมเลยครับหาเกมอื่นเล่นหรือไม่ก็ย้ายเซิร์ฟเวอร์ไปหาเซิร์ฟเวอร์อีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งเล่นก่อนนะครับแล้วก็ไปถลุงกับการสุ่มในเซิร์ฟเวอร์นั้นก็ได้ครับเพื่อที่เราจะได้รู้สึกว่าเราได้ใช้หยกในการสุ่มไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยละกันแล้วไว้เจอกันใน part ต่อไปนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ